ความห่วงใย
วันนี้นะคะเป็นการรอบซ้อมใหญ่
ในโลกาถ้าเทียบกับฟ้านับดาวยังน้อยความคิดถึงเท่าที่มีเทียบทองนาทีไม่เทียมตัวฉันหากพายุโหมลมฝนให้เธอรับรู้เอาไว้แล้วกัน
เราไป สู้ไหมลูก สู้ค่ะตั้งใจนะลูกนะเพื่ออะไรคะ อะไรนะ แพ้ชนะไม่สำคัญคุณครูพาไปอยู่แล้วแต่ขอให้ตั้งใจทำงานให้เสร็จ นะคะตามที่เราซ้อมกันไว้นะ
จะมีเธอสู้เคียงข้างฉันนะเอออยู่แบบนี้
ทำได้ไหมทำวนทำได้ไหมลูก ทำได้ครับสู้ๆนะลูกนะ
จะดุดวันนี้หรือดังวันนั้นมีเธอเคียงฉันไม่เคยจางหายผ่านคืนวันเวลาโหดร้ายหันมาคราใดพบเจอเสมอขอบคุณนะมีเธอให้ฉันและมีตัวฉันเอาไว้ให้เธอจะยังคงเฝ้าคอยเสมอสักวันจะไปหา
ลุยเลย ห้ามเบอร์ห้ามคุยห้ามชวนคุย ตั้งหน้าตั้งตาทำให้เสร็จตามรูปภาพที่เราทำกันไว้นะคะ สู้ โอ้ สวัสดีค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล3โรงเรียนวัดไทยหาดพลอยเจเสงต่อไป แล้วเพื่อนพร้อมกันว่าวันนี้ พูดสิดังๆวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องฉีกการฉีกตัดปะ เล่ามาสิว่า ธรรมชาติของเรา พร้อมธรรมชาติ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้อย่าตื่นเต้นธรรมชาติจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อนดังเลยธรรมชาติจังหวัดสมุทรสงคราม มีอะไรบ้างบอกครูเขาไปสิคุณครูเขาบอกว่าเนี่ยในภาพที่เราทำนะหันไปดูสิมีอะไรบ้างคะ ชี้ได้เลยค่ะลูก ธรรมชาติในจังหวัดสมุทรสงครามมีอะไรคะ มีต้นอะไรคะ บอกครูเขาไปสิมีต้นมะพร้าว มีอะไรคะ มีหญ้า มีถนนรถมีโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจเสงไหนดูซิโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจเสงอยู่ตรงไหนมีเสาธงไหมและก็มีวัดท้ายหาดในวัดท้ายหาดอยู่ไหนคะ มะพร้าวเป็นพืชเศรษฐกิจประจำจังหวัดสมุทรสงครามใช่ไหมบอกคุณครูเข้าไปด้วยว่ามะพร้าวคือพืชเศรษฐกิจประจำจังหวัดสมุทรสงครามนะคะมีพระอาทิตย์มีก้อนเมฆมีโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยด้วยเอาไว้รักษาคนโรงพยาบาลสมเด็จรู้จักไหม ต้องพูดอธิบายด้วยนะเอาใหม่เดี๋ยวอธิบายสิว่าในภาพธรรมชาติจังหวัดสมุทรสงครามไหนพูดสิคะลูก มีอะไรบ้างคะ พูดเลย ต้นมะพร้าวเป็น พืชเศรษฐกิจประจำจังหวัดสมุทรสงครามนะคะมีถนนที่ไปที่โรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเสงนะคะเด็กๆต้องระวังรถไหมคะระวังมีอนามัยวัดท้ายหาดด้วยนะอนามัยวัดท้ายหาดอยู่ไหน มีคนไข้ไปหาเจ้าหน้าที่อนามัยแล้วก็มีวัดท้ายหาดด้วยนะคะวัดท้ายหาดก็จะมีคนมาทำบุญใส่บาตรใช่ไหมคะใส่ไหมใส่ไหม ใส่บริเวณของเราเนี่ยติดริมถนนไหมคะติดริมถนนนะคะชุมชนของเรานั่นเองนะคะ มีนกไหม มีก้อนเมฆไหมอธิบายให้หมดนะคะอธิบายให้หมดที่เราทำไปโอเคหันมาสวัสดีผู้ชม1 2 3 รักมากหอมด้วย แมววิชาแล้วค่ะ อย่าให้เข้านะคะ สมบัติมันเยอะมาก ขอบคุณคุณตรงกัน